นี่ค่ะ พอดีเคลียร์บ้าน เพิ่งเจออันเก่าของคุณยาย แต่เหลือนิดเดียว ซอฟเฟส ไม่น่าเชื่อ นี่เห็นไหมคะ นี่ ตารถ เอาอะไรขัดก็ไม่ออก มีคนแนะนำค่ะ ไม่น่าเชื่อลองมาดู อยากจะให้ดู ว่ามันจริง อ่ะ ร่วง ไม่ได้กด ไม่ได้กดถ่ายซะนี่ <laughs> ว้าว นี่เพื่อนๆเห็นไหม นี่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อค่ะ มันออกได้ยังไง มันเป็นยากันยุง หมดหรือยังเนาะ เหลืออีกนิดนึง แค่นี้ก็เห็นแล้วว่ามันใส ออก ว้าว ไม่น่าเชื่อเลย สดใส เดี๋ยวให้ดูอีกตาหนึ่ง อันนี้ทดลองทำตั้งแต่เมื่อกี้นี่ค่ะ พอมันออกแบบนี้ก็เลยไปลองทาทางด้านโน้น ว้าว มันใสจริงๆด้วย เพื่อนๆ ตารถใครเป็นแบบนี้ลองไปซื้อมานะคะ ซื้อมาทำค่ะ ใสแจ๋วเลย เดี๋ยวต้องทำอีกหน่อยหนึ่ง พอดีมีธุระต้องรีบไป เนี่ยค่ะ เล็กแต่แจ๋ว จิ๋วแต่แจ๋ว